นิทานเรื่อง แม่เฒ่าทองกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ กลางหมู่บ้านหนองบัวมีหญิงชราผู้หนึ่งชื่อแม่เฒ่าทองนางเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นเสมอ หมู่บ้านของนางประสบภัยแล้งหนักบ่อน้ำแห้งขอดผู้คนต้องเดินทางไกลเพื่อไปตักน้ำ คืนหนึ่งขณะเดินผ่านลานวัดแม่เฒ่าทองเห็นเงาลึกลับของพระธุดงค์รูปหนึ่งท่านกล่าวว่า จิตใจเจ้าประเสริฐบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จะปรากฏแก่เจ้า แต่ต้องสัญญาว่าจะใช้น้ำเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น รุ่งเช้านางตื่นขึ้นแล้วเดินไปท้ายสวนที่นั่นมีต้นโพเก่าแก่ตั้งตระหง่านนางลองขุดพื้นดินใต้ต้นโพไม่นานนักน้ำใสสะอาดก็พวยพุ่งพุ่งขึ้นมา ตั้งแต่นั้นมาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของแม่เฒ่าทองก็หล่อเลี้ยงชาวบ้านทุกคนไม่เคยแห้งแล้งอีกเลย ข้อคิด ความดีและความเสียสละจะนำพาสิ่งมหัศจรรย์มาสู่ชีวิต น้ำใจที่แบ่งปันจะทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข